ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มี DC Power Supply มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เขานิยมใช้กันในมุมของความละเอียดสูง แล้วก็แม่นยำนะครับ ผมตั้งใจจะเอามาชาร์จทำการ balance แบตเตอรี่รอบใหม่ ผมตั้งใจซื้อแบตเตอรี่มาอีกหนึ่งเซตนะครับ ตัวนี้ก็เข้าใจว่าหลายๆท่านน่าจะใช้อยู่แล้ว หลายๆคนก็เคยเห็นแล้วแหละนะครับ จะเป็นลักษณะเครื่องที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงหรอกครับ ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ผมมีอะแดปเตอร์ปรับค่าได้ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะค่าไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ ผมก็เลยซื้อตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ KUAIQU นะครับ ผมอ่านว่าประมาณนี้ เดี๋ยวผมแกะสินค้าให้ชมก่อน ตัวนี้เพิ่งแกะหมาดๆเลยนะครับ ยังไม่เคยใช้งานก็มาทดสอบแล้วก็ลองรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ผมตั้งใจจะเอามาทำการทดลองเรื่อยๆนะครับ หน้าตาของเขาค่อนข้างสวยครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกเงานะครับ เข้าใจว่าอ่านว่า KUAIQU นะครับ เป็นยี่ห้อที่เขานิยมใช้กัน จะมีหลายรุ่น มีทั้งรุ่นที่เป็น power supply อย่างเดียว รุ่นที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วย จ่ายกระแสสูงได้ด้วยนะครับ แต่ผมสั่งมาเนี่ยคือผมเอามาใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นเอง เอามาชาร์จแบต สามจุดสอง โวลต์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ แคท แอล แอล เอฟ พี นี่แหละครับ ทั่วๆไปนี่แหละ ซึ่งแบตเตอรี่พวกนี้เขากินกระแสไฟสูง แต่ว่าโวลต์ไม่สูงนะ เราก็เอามาปรับชาร์จตามสมควรนะครับ สิ่งที่เขาให้มาในกล่องทางซ้ายมืออันแรกนะครับ ก็จะเป็นสายไฟ ดี ซี เป็นขั้วเอาไว้เสียบ แล้วก็ตัวคีบเอาไว้คีบกับขั้วไฟฟ้าได้เลยนะครับ แล้วก็ทางขวามือจะเป็นสายโปบ เอาไว้จิ้มจ่ายไฟเฉพาะจุดนะครับ เวลาที่เราเชื่อมไฟ ดี ซี ไปแล้ว เราก็เอาหัวแหลมของโปบเนี่ยเป็นตัวแจ็ค แล้วก็เอาหัวแหลมฝั่งนี้เอาไปจิ้มเพื่อจ่ายไฟให้เฉพาะจุด สายก็ไม่ยาวเท่าไหร่ประมาณ หนึ่ง เมตรครับ พอใช้งานแล้วก็สายไฟ เอ ซี ตัวนี้ก็เป็นเหมือนสายคอมพิวเตอร์ พี ซี สองขา แต่นี้มีสามรู มีสองขานะครับ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นคู่มือครับ ตัวนี้มาพร้อมคู่มือ User Manual เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าต้องการทราบรายละเอียดก็ลองอ่านคู่มือได้สำหรับคนที่ซื้อมาใช้งานก็เป็นวิธีทั่วๆไป แล้วก็วิธีการดูแลรักษานะครับ แล้วก็ใบสเปค ตัวนี้เป็นหน้าตาของเขานะครับ แต่ละปุ่มทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังมีพอร์ตอะไรนะครับ สามารถที่จะหยุดคลิปดูได้ แต่จริงๆแล้วก็เป็นข้อมูลพื้นฐานส่วนประกอบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มี Product Certificate ก็คือ ใบ Warranty นะครับ ผมจะลองเสียบไฟ เอ ซี ให้เขาเลยนะครับ ผมเสียบไฟบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาตัวนี้มาเสียบด้านหลัง ด้านหลังเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เป็นโมเดล เอส พี เอส ซี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เสียบไฟบ้านได้เลย แล้วก็สามารถที่จะจ่ายไฟได้ ศูนย์ถึงสามสิบ โวลต์ แล้วก็ ศูนย์ถึงสิบ แอมป์ นะครับ สามสิบ โวลต์ สิบ แอมป์ ก็คือ สามร้อย วัตต์สูงสุดนะครับ จ่ายออกนะ มีฟิวส์อยู่ด้วย พัดลมอยู่ตรงนี้ถ้าเขาร้อนเขาคงเป่าเองนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค ยังไม่ได้เปิดใช้งาน พัดลมยังไม่ทำงาน ด้านข้างสังเกตดูว่าสามารถระบายอากาศได้หมดเลยนะครับ คิดว่าพอใช้งานจริงค่อนข้างร้อน ด้านนี้ก็มีที่ระบายอากาศเช่นเดียวกัน ด้านล่างก็มีที่ระบายอากาศเช่นเดียวกัน แล้วก็มีหมดกันลื่นนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้เต็มกำลังสูงสุดนะครับ เนื่องจากว่าพวก power supply พวกเนี้ยมันจะร้อนมากนะครับ แนะนำให้ใช้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสูงสุดนะครับ แต่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังพอดี ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะใช้กำลังไฟสูง จ่ายกระแสสูง ชาร์จแบตก้อนใหญ่ ก็แนะนำให้ใช้สเปคสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังสวยนะครับ ก็จะมีปุ่ม power แล้วก็มี ยู เอส บี A นะครับ ปุ่ม output ตัวนี้เอาไว้เปิดจ่ายกระแส ตอนแรกก็ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีกราว มีบวกลบ บวกลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น V หยาบนะครับ ตัวนี้จะเป็น V ละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระแสหยาบ กระแสละเอียด ดูที่ตัวหนังสือด้านล่างตรงนี้นะครับ พอเราปรับ V ที่เป็น V หยาบเสร็จแล้วก็มาปรับ tuning ละเอียดต่อนะครับ เราลองเปิดใช้งาน อันดับแรกเปิดใช้งานพัดลมไม่หมุนครับ เข้าใจว่าพัดลมมีเซ็นเซอร์นะ พอไม่ร้อนเขาก็ไม่หมุนนะครับ ก็คิดว่าทำออกมาได้ดี คนนิยมมากๆรุ่นนี้ ผมก็เลยซื้อมาใช้งานก็ถือเอามารีวิวด้วยนี่แหละนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม โวลต์ ยี่สิบสามจุดสี่สาม สังเกตดูนะครับ ปรับเราปรับเนี่ยเขาจะวิ่งเร็วหน่อยนะครับ พอ V ละเอียดนี่เขาจะละเอียดค่อนข้างละเอียดเลยนะ ศูนย์จุดแปดสาม ศูนย์จุดแปดสี่ โอ้โหละเอียดมาก นี่คือสุดแล้ว ถ้าสุดแล้วก็ต้องมาปรับตัวหยาบครับ นี่คือหลักการเขามีแค่นี้ อ่า โอเคนะครับ ง่ายๆเลยนะ ผมก็จะปรับโวลต์มาที่ สามจุดหกห้า ปรับหยาบก่อนนะครับ สามจุดหกห้า อ่า นี่นะครับ เราค่อยปรับโวลต์ละเอียด สามจุดหก นะ อ่าหกห้าครับ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับหกห้านะ ก็ปล่อยให้เขาชาร์จไป นี่คือการใช้งานหลังจากนั้นคุณก็ต่อโหลดให้เรียบร้อยครับ พอต่อโหลดเสร็จก็กด output เขาก็จะเริ่มจ่ายกระแสก็จะวิ่งที่โวลต์ สามจุดหกห้า กระแสก็จะวิ่งไปหาตัวชาร์จนะครับ ส่วนกรณีที่คุณต้องการใช้งานแบบแจ็ค ห้าจุดห้า มิลแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะหมุนใช้งานได้นะ ปกติก็จะมีตัวให้หมุนครับนี่ครับหมุนแบบนี้นะ สามารถที่จะเอาขั้วบวกมาต่อแบบนี้ได้เลยครับ เขาทำให้เราหมุนได้พันนิดหน่อยแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ แบบนี้เลย ลองสังเกตครับ ผมหมุนตรงนี้ให้ดูสังเกตนี่นะครับ เขาจะมีช่องให้ใส่ตรงนี้เป็นสายไฟนะครับ ตรงนี้สอดสายไฟเข้าไปก็ได้ หรือคุณจะพันรอบแล้วหมุนก็ได้ ได้หมดเลยให้ทองแดงแตะกับขั้วแค่นั้นก็พอนะครับสำหรับผมก็สามารถที่จะพันแบบนี้ได้ หรือคุณจะสอดลงไปก็ได้ครับ สอดลงไปท่านี้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป หมุนให้แน่น เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ เราก็สามารถที่จะเอาแจ็ค ห้าจุดห้า มิลไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ เขาก็จะมีรูให้เสียบเพื่อความมั่นใจเหมือนกันนะครับ เป็นรูอีกด้านหนึ่งนะ คุณก็เสียบประมาณนี้ โอเค เนี่ยครับ พร้อมใช้งานนะครับ สามารถเสียบทดสอบใช้งานได้เลยครับ จ่าย output นะครับ อ่า นี่ครับ มาแล้ว สว่างแล้วครับ ลดกระแสนิดนึงนะครับ โอเค ค่อนข้างสว่างพอสมควร ปิดครับ ทุกครั้งจะต้องปิด output ก่อนเสมอนะครับ เพื่อความมั่นใจในอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราก็คือ เปิด output ที่หลัง หลังจากเซตเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เวลาจะเลิกใช้ก็ปิดตัว output ก่อน ตัวไฟเขียวตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัดไฟนะครับสำหรับการใช้งานเครื่อง ดี ซี Power Supply ก็มีหลักการง่ายๆแค่นี้ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่จ่ายไฟได้อย่างเดียว จะเป็นโหมดการจ่ายไฟแต่เราก็เอามาชาร์จได้เหมือนกัน จ่ายกระแสได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่มีปุ่มในการโชว์สถานะของแบตเตอรี่เต็มของกระแสที่ชาร์จไปทั้งหมด วัดกระแสที่ชาร์จให้แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เขาก็จ่ายไปเรื่อยๆ จะไม่มีโหมดพวกนั้น ซึ่งก็จะมีอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเขาออกแบบมาสำหรับการชาร์จโดยเฉพาะ จะมีปุ่ม มีตัดกระแสตอนที่เต็มแล้ว มีสีเขียวของแบตเตอรี่ชาร์จเต็มอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องราคาถูกกว่า จ่ายไฟ ห้าโวลต์ สองแอมป์ได้นะครับ ตัวนี้เอาไปชาร์จมือถือได้ ออกมา ห้าโวลต์ สูงสุด สองแอมป์ ไม่ต้องปรับนะครับ ตัวนี้แยกอิสระนะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ในการใช้งานจริงเราก็ปิด output ก่อนครับ อย่าเพิ่งจ่ายนะครับ แล้วเราก็เสียบสายให้เรียบร้อย ต่อให้เรียบร้อยก่อนนะ ขั้วบวกนะครับ ขั้วลบครับ จากนั้นแบตเตอรี่อ่านี่นะครับ คีบขั้วบวกครับ แล้วก็คีบขั้วลบครับ อ่าประมาณนี้ เสร็จแล้วค่อยมากด output นะครับ โอเคนี่นะครับเขาก็จ่ายประมาณ สองจุดสอง แอมป์ ก็แล้วแต่เขาจะดึงไฟครับเขาอาจจะประจุใกล้เต็มอยู่ก็ได้นะครับก็ปล่อยไว้เรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ากระแสจะลดลงเป็นศูนย์แสดงว่าแบตเขาปริ่มแล้วเต็มแล้ว สามจุดหกห้า นี่คือแรงดันสูงสุดแล้วนะครับในการใช้งานเครื่องนี้ที่เขานิยมเอามาใช้งานกันก็ประมาณนี้ซึ่งผมก็จะขนานแบตเตอรี่ก่อนนะผมจะเอาขั้วบวกต่อกันบวกทั้งหมดเลยสี่ก้อนหรือแปดก้อนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ขั้วลบต่อกันทั้งหมดเลยจากนั้นก็เอาเข้าชาร์จแบบนี้พร้อมกันทุกก้อนเลยนะครับขนานกันทั้งหมดให้ทุกก้อนเต็มที่ สามจุดหกห้า โวลต์กระแสไม่วิ่งนะครับนี่คือการทำ top balance ของแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี หรือลิเธียมฟอสเฟต ก่อนที่เราจะเอามาประกอบจะทำให้ทุกอย่างมัน smooth กว่านะครับทุกอย่างจะดูดีขึ้นโดยที่ไม่ได้อาศัยให้ตัว Active Balance หรือตัว บี เอ็ม เอส มันทำงานซึ่งมันจะช้า balance ไปแล้วก็กระแสไม่พอหรือแบตเต็มก่อนมันก็ค่อยชาร์จ balance ใหม่ปกติแล้วเป็นเดือนกว่าจะเสร็จนะครับนี่คือหลักการของการใช้งานเครื่องนี้แล้วก็การ balance แบตเตอรี่นะครับผมก็ได้เครื่องนี้มาทำการทดสอบผมก็สามารถที่จะใช้เอาไปทดสอบเรื่องของวงจรต่ำตัดเต็มต่อหรือวงจรอื่นๆได้ง่ายขึ้นเครื่องนี้ก็แม่นยำดีสามารถปรับโวลต์ละเอียดได้ดีกว่าที่ผมเคยรีวิวตัวปรับโวลต์ได้อย่างเดียวแล้วก็ซึ่งปรับแล้วมันไม่ค่อยตรงมันปรับยากครับตัวนี้มี fine tune ของโวลต์มี fine tune ของกระแสนะครับหลักการง่ายๆก็ประมาณนี้ลองดูคู่มือเพิ่มเติมนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ผมเอามารีวิวง่ายๆพอสังเขปใช้งานเท่านี้ตัวนี้ก็เป็น power supply นั่นเองนะครับสามารถเอาไปใช้งานทั่วไปได้แต่ต้องปรับดีๆนะโวลต์ต้องตรงเป๊ะกระแสต้องระวังด้วยบางทีอาจจะทำให้ทุกอย่าง มันทำให้อุปกรณ์เราเสียหายก็ได้ต้องละเอียดนิดนึงรอบคอบนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ